อย่าบอกเดี๋ยวก็รู้หมด
น้ำเกินพอทุกคน
ลูกโจ ลูกบอสโจ
โหตัวนี้
Sorry ass DJ.
โย what's up สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัดทุกคนเหรอ วันนี้บังเอียดมาแหล่งหมายลับน้ำลึกเทียมของ บอกเลยว่าแหล่งนี้ถ้าไม่เด็ดจริงบังเอียดไม่มา เพราะวันนี้เราจะมาล่าปลากัดป่า สีม่วงทุกคนม่วงชัดๆเอ็นเลงบอกว่าอะไรบ้างจ้ะลูกเส้งไหมอะไรไม่ใช่ อะไรวะ ลูกเส้งเอ้ยไม่ใช่ ไอ้อะไรนี่ลูกมองลูกไม่ใช่
ลูกกาด ลูกอะไรเนาะ
ใครนึกออกคอมเมนต์มาบังเอียดจะไปเลยฝากกดไลค์กดแชร์ได้ตามแรงเลยจิบเป้ง ไปทุกคนลุยกันเลยทุกคน บอกเลยว่าวันนี้ FC บังเอียดมาไม่ทันพอบังเอียดยกมาทุกคน แต่ไม่รู้มันก็มาก่อนเลยไหม ถ้าว่ามันก็ไม่มาก่อนที่บังเอียดว่า บังเอียดนั้นมีสิทธิ์ได้ของดีทุกคน มา บังจา แหละที่ทุกคน ว่าเราจะได้ของดีไหม แต่ว่าตรงนี้นั้นบังเอียดเห็นว่าตัวนี้มันมามากตรงนี้ พอเห็นบนนี้มาถึงตักแล้วตัวนี้เลยทุกคนนู้ มาเลยพี่ โอ้ทุกคนมีบอกกันนะบังจาโอ้บ่อราง โอ้อะไรว่าชีนะทุกคนบนนี้ นู้บนนี้มันสัตว์ ฮะ ไม่รู้สัตว์ว่าชีตั้งว่าอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ทุกคนแหล่ไม้บ่อนี้ นี่ทุกคนไม้บ่อนี้ มาเลย มาเลยทุกคนงั้นน่ะไปเลยบังจา มีไม้ตรงนี้มีกวางไม้งั้นน่ะ
ไปเลยเราทวงเรา
ไม้มีกวางไม้เลยก่อนดิ เห็นพวกนี้มาถือแต้วนี่ไงแต่ยังอยู่
นี่มาลิงตรงนี้หรอกเนาะ
จอย5 4 3 2 1บิสมิลลาห์ชึง
มาเลย
อันน่ะข้าเลยจริงมั้งจ้ะ
มาดอกครับไม่
หัวหน้าเลยโอ้ โลมาถือตรงนี้นะโว้มึงจอ
โอ้โห โม่ชัด
โม อันน่ะเลยก็เลยทุกคน มาถือตรงนี้นะมาได้ทุกที่เลยเอาเพิ่งทุ่งมึงอย่างทุ่งใช้ทุ่งเลย
มาถึงตรงนี้
โอ้โหทุกคนแรง
มาถึงตรงนี้ได้ทุกทีครับผม
เห็นได้เป็นโคเลยทุกคนเน้นพวกนี้มาตรงนี้ทุกที่เลย
ได้ทุกที่นอนตรงนี้
มองมาทุกคน
เด้งเป็นจะรุ่งไหมหัวมอ
ไม่รู้นะตาเลยเดี๋ยวเช็คเลยเช็คเลยเอาลูกเซ็งมา ลูกเซ็งมาเลยทุกคนเอาตัวนี้ไปกัน ได้เป็นโคเลย
ได้เป็นกูเลย
พอ นี่ไหนพี่เป็นไงเลยก่อนนี่ โอ้โลจ้าห้องแถว
โอ้โห เด้ง เป็นจะรุ่งหรือว่าอะไร
ไม่รู้บงจะเล่นเป็นจะลงฮะ
อร่อยทุกคนนี่มันยังไม่เด็ก
เฮ้ยแต่มัน
หมอ
อย่าบอกเดี๋ยวก็รู้หมด
น้ำเกินพอทุกคน
ลูกโจ
ปลานู่น
ลูกบอสโจ
โหตัวนี้
กูนึงเราจ้านี่
โอ้โห โอ้โห
ไม่มีใครมาบอกเร็ว
เอาทุ่งไหม
ทุ่งไม่เราทุ่งไม่เรา
ทุ่งโขเลย
ทุ่งเราโคเลยเนาะ โอ้โลงจ้าโอ้โล
โอ้
ลูกซิงรอน้ำกระบุง
ของแท้ของแท้แล้วทุกคน
จ้าน้ำกระบุง
ทุ่
สุดยอดสุดยอด
งโขเลยทุกคนวันนี้มาเป็นโขเลยเนาะ ไปนู่นยังไม่มา
มีก็ลุยมีก็ลุยอย่างนั้นเลยไม่เพราะว่าบนนี้บอกเราว่าปลาไม่มีโบนี่มันขี้จอทุกคน
มันขี้โจมันโยก
มันขี้จอบางเอียดเลยนี่
โยก
พอแค่พี่มึงจอเลยเขานอดโอ้โห
โอ
ยากมั้งกะ
้ยอบ
โอ้ดูใส่ถุงเลยทุกคน เดี๋ยวทุกคนมันลำบากนิด บางเอียด มันเจียวจานทุกคนโอ้โหสวยตัวนี้เนาะ ใส่ตัวนี้ก่อนเลย
ซื้อตรงนี้ก่อน
อะไรไม่รู้
เดี๋ยวตัวผู้ก่อนดิ
เดี๋ยวนะใส่ตัวนี้กันนี่
จุดนึงแล้วผูงแล้วจุดละผู
ได้จุดละโคเลย เฮ้ยตักช่องตีได้ช่องโคลงจอ
ถูกมันลงร่องตีหรอกทุกคน
เดี๋ยวใจเย็นน้องจ้า
ลงร่องตีหรอก อันนี้โคเรก
โอ้โห ทุกคนยาบ
อันนี้โคเรกทุกคน โลตัวนี้เต็มว่าตัว
เอาไป เต็มหัวเลยไม่เต็มหัว
ว้าเลยทุกคน
ตรงนี้นักกูเราเต็มจ้า
ไม่รู้ว่ามัน
แบบนี้กูเราไหม
เลยทุกคน กูแล้ว ไม่ถือไม่ใจดีเกือบไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทุ่งโขทุกคน
ทางไหนดีมั้งจ้ามาทางนี้ทางนี้
ร่องตีร่องกู
ร่องตีร่องกู ยาบทุกคน
ต่อทุกคน
บนนี้เขียวกับปากกัดไม่มีนะวะ มันรถมันเอียดบนนี้ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้วะมึงจ่าว่าน้ามีไหม สักโขที่เนาะ บิสมิลลาห์ทุกคน
น้อย
ครับทุกคน เราเล่ที่มีหญ้านี่พวกนี้ตักที่มีหญ้านี่ใช่ นี่ตรงนี้น้ามีเนาะ แต่ว่าดูเดี๋ยวพวกนี้ไปบ่อยเนาะ ตรงนี้มีไหมมึงจ่า โอ้มึงจ่า
ไม่ไปมา
ทุกคน มึงจ่าผ้าไอ้นู่นมาเนี่ยเอวหรอกทุกคนจ่า
เรื่องเลย
ตรงนี้
เรียกมึงเรียกเลย
ได้จัดไป มาไหนทุกคนหยาบบอกไก
เดี๋ยวมันได้ปลาเลยกู
หยาบได้ใต้มา เด้ทุกคน ว่าเห็นพวกนี้มาแถวนี้หรือไม่ใช่ มันมีของดีเฮ้มาเนี่ย
มีพวกนี้ โอ้น้ำเพียงโคทุกคน ไม่เย็นลงน้ำเพียงโคมา
มันว้า ของมาตรงนี้จ่าเราลูกนี่จ่าเลยนี่
ดู
ลูกปลาไม่รู้เต็มหมดเลย
บัด
ไม่รู้ นั่นน่ะ
ไปก่อกล้วยนะ
ตรงนี้มีอะไรจ่า
นั้น
ไม่มีไหม
นั่นกล้วยหนาว
อ๋อตายนู่น ไม่หรอกบางเงี้ยไปของลูกมันจ่าตายนู่น เงี้ยมาทีเด็ดดิ ขี้กันลง เงี้ยมาเลยทีเด็ดทุกคนเทมีโค้ง นี่อ่ะโอ้โหมันเอาฉาบางเงี้ยมาตั้งไว้นี้ทุกคน
เรียบร้อยมาช่วยใช้อยู่เลย
มันเขาจองเทป่ะนี่
วันนี้จองเสียหมดเลย
เนี่ยแถวนี้ไงนามีเนาะ
ตรงนี้เดี๋ยวเราได้นะ
มาจริงเหรอ มึงจอมึงจออย่ารถลงไปนี่มาเลยปลามาเลยปลา มาเลยปลามึงจอ
โอ้เก็บมาแล้วทุกคน
โอ้โหบาด
อย่าตุ้งอย่าตุ้งอย่าตุ้ง
อยากตุ้งอยากตุ้งอยากตุ้ง
โอ้โหปลัดตรงนั้น
ตัวเก๋ลงจ้าเนาะตัวเก๋พี่เรือ
ปลัดตรงนั้นปลาตกใจหมดเลย
วันนี้เราอยากตุ้งตุ้ง มันจะอะไรกินมัดมั้งไปเลย มึงจะทำค่อยๆทุกคน
ปลาพี่ตกลง
โอ้โหอะไรทุกคนนี่ตัวยังนักทุกคน ว้าวจ้า พอพันลุยนี่
ลูกเซ็งลูกชาติ
ลูกเซ็งมาลูก
แดงมันจะรุ่ง
โอ้โห
ไปนี่ไป
ไหน หาทุเรียนจ้ะ
เรียบร้อย ปลาหลุด เรียบร้อยแล้วทุกคน
ลูกเส้งลูกซาด
ลูกเส้งลูกซาด
เฮ้ย
เรียบร้อยแล้ว โอ้
ได้ไหม
ผมจะปล่อยปลาเดียวแล้ว
เรียบร้อย
เดียวเลยทุกคนนี่
อย่างนี้เลย ช่วยลาวอ่ะ โอ้โห ได้ไหมล่ะ สู้เลยฮะ อะไรเนี่ย ปอบติมกะ ลาบเลย ใครวะ มึงจะเอาบังเอียดวะ เฮ้ย นายดู มึงจะเนาะ เอาไม่ดาวเนาะ ตรงนี้นายมีไหม
เข้ามาเลย
ไหน อุ้ย
อุ้ย
ใช้ตัวนี้ไปด้วยเนี่ย
เอา โห เอาเก็บหมดดอก เก็บไป จับสิ มึง
ทำเองไงเหรอ หมดแล้ว ให้มันจะทำของก่อนทุกคน มึงเย็ดเส้งตัวนั้นรุนแล้วมึงจ้ะ
ตัวนี้
เออ ไม่ดี เราเอาจริงก่อนนี่ ไม่รู้ลูกเส้งว่าลูกซาดลูกไร ฮะ เกือบปัดบอยเรา เห็นมันรวดดีได้ไง ทุกคน เฮ้ย ใจเย็นดิ เรียบร้อยเลยทุกคน มึงเนี่ยโตโดโดกันตัวนี้เลย มัวนัด มัวนัด เดี๋ยวโทกกันเลย ไม่รู้ลูกเส้งลูกแรงจ้ะ ทีนี้แน่บินได้แหละตัว หางจ้ะ ทีนี้แน่บินได้แหละตัว ไหน โอ้ย สวยไหม สวยไหม ตัวเดิมไหม
เต็มเต็มเลย
ตัวเดิมไหม
ไม่ใช่
ตัวไหน
นี่
ไหน
โอ้โห จับเลยตรงเลยมึงเก็บตัวนี้
แยกกันแล้ว
แยกมาเป็นคู่ทุกคนวันนี้
อ๋อ เดี๋ยวได้ถือ มึงจะถือ เดี๋ยวมันลุ้นกันเรา
มาเป็นคู่ทุกคน ตัวใหญ่ด้วยเลย เต็มเต็มเลย เครื่องเต็มเลยตัวนี้
เต็มเวลาทุกคน
เครื่องเต็มเลยทุกคน
นี่มันจะว่าเต็มเวลาทุกคน
เออ
เห็นตัก เห็นมึงจ่ายยืนตักกันทีเดียวแล้ว
มันจงตอน เดี๋ยวก็ใช้รูปมาเลย เดี๋ยวก็ยกแล้วก็เปิดตา
เออเนาะ เดี๋ยว ว้าว ทุกคน ตัวนี้สมบูรณ์นะมึงจ๋า
สมบูรณ์เลย
เดี๋ยวนะ
สมบูรณ์มาก
เนาะ โอ้โห สวย
เลย
ได้เป็นคู่เลยเนาะ
ได้เป็นคู่
อย่าบอกใครเหมือนกันเนาะ
มันอย่าบอกใคร
มึงจ๋าว่า โอ้ ดู
แดงออกนั่นเลยทุกคน
เราไม่ต้องไปตรงนู้นนะ เราจะตรงนี้พอเนาะ ลึกไหมนี่กันนี่
เดี๋ยวไปรูปไปเลย เดี๋ยวถ่ายคลิป
เห็นว่าตักไม่ได้มันแก ขี้โจ้ไปทำกัน
เดี๋ยวลูกเลี้ยงนี่ เดี๋ยว
โอ้ บังโจ อันนั้น
โอ้ ปลากิน
ไม่ใช่ ปลากระดีทุกคน ทุกคน พวกนี้มันเอาชะบังเอียดมา
เข้ามาแล้วตัวนึง
ได้อะ นี่ นี่เหรอ โอ้ เอาได้ ใหญ่ๆ เอาปลาไปขยายพันธุ์ทุกคน เดี๋ยวหมดบ่อเดี๋ยว พวกนี้มันกิน
ส่งลูกเซ็ง มั่วตัวหมดแล้วเดี๋ยว
มันจานี่เต็มมือหมดเลย
เต็มมือหมดแล้ว ปลาสี่ตัวอยู่เลย
เอียดเล่นข้างบนเลยดิ ไม่ เอาตัวนั้นก่อนนี่
ไม่รู้อยู่
ไม่รู้อยู่ไหนแล้ว ไอ้ถุงอยู่ตรงนี้ แต่ว่าปลาอยู่นู้น
มันหลวดมาบนนั้นเลยเดี๋ยว
น่าจะอยู่วงนอก เห็นว่าเนาะ
หลวดออกนอกเลย
วงนอกเนี่ย เออ ได้ไหมเนาะ โอ้ ได้แล้ว โอ้โห มัน อัลฮัมดุลิลลาห์ นู่น นู่น ถุงอยู่นั่น มึงจ๋า นั่นน่ะ ลอย ได้น้ำได้ ได้น้ำได้
ได้ลบ ได้ลบ
ได้ลบ ได้ลบ ตัวนี้เนี่ย จำได้ ได้น้ำได้กันเนาะ เฮ้ย
อย่าให้ลวดได้แล้ว
ละ ได้ลบเอว
เอา
9 นาทีพอดี เนี่ย เอาจ้ะ เออ
ได้ลบเลยไม่ปลาเลย
โล บอกเลยว่าได้ลบโล
เอา เรียงตัวเลย
เรียงตัวเลย เอาถือ
นี่ ตัวที่ว่าหลุดไปแล้วเราได้กลับ
หยาบ เอามา ถือมา
เอา
ส่งมา ถ่ายที่ตัว
แล้วก็นี่ตัวของเราเล็กเดียว
คู่ใหม่ ใช่
คู่ใหม่ เครื่องเต็ม
เต็มเต็ม เอา
เอา แล้วก็ไอ้นี่
ชัดเจนละ
คู่ แต่ว่า
คู่แหก
นั่นก็ไปนั่น
ใช่
แล้วก็นี่ตัวหนึ่ง
คู่ไหนล่ะ
อันนี้คู่หัวนา
หัวนา
เออ นี่
สวยนะน้องตัวนี้เนาะ
นี่เลยทุกคน
คู่นี้ก็เครื่องแหก เหมือนกันเลยเนาะ
เหมือนกันเลย
ทำเพื่อเรียน
โอเค นี่น้ำเจียงคอทุกคน
เจียงปิ้ง เราไม่ได้ลงไปที่ แต่ว่ามึงจะ
ลวดไป อย่าลงให้
เนาะ เปียกเนาะ โอเค
โอเค เจอกันใหม่
ฝากกดไลค์กดแชร์ และเข้ามาแลกันจิกเป้งมาเป็นเพื่อนสวย